นะมาพูดถึงหลวงพ่อชำนาญ นะหลวงพ่อชำนาญวันที่ 30 มกรามุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคล 53 ปี พระมงคลวโรปการ เจ้าคุณชำนาญเกจิดังสายรามัญวัดชินวรารามปทุมธานี พระมงคลวโรปการเจ้าคุณชำนาญ อุตตมะปัญโย ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าวาดวัดชินวรารามวรวิหารพระอารามหลวง ในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล 53 ปี พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองปทุมธานีและมีชื่อเสียงในยุคปัจจุบัน เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศีลจารวัตรงดงามนะครับ แล้วมีเมตตาแก่ศิษยานุศิษย์ตลอดมา หลวงพ่อชำนาญท่านเกิดเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2515 บิดาชื่อ ชโอดมารดาชื่อสำเนียงนามสกุลพันว้า เริ่มเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเมื่ออายุ 14 ปี โดยบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2529 ณ วัดบางหลวง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ต่อมาเมื่อวันที่ 19 เมษายน พศ 2538 ได้เข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดบางกุดีทองจังหวัดปทุมธานี ตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์พศ 2539 รักษาการเจ้าวาดวัดบางกุดีทอง พศ 2541 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดบางกุดีทอง หลังรับตำแหน่งได้ปฏิสังขรณ์วัดบางกุดีทองทั้งอาราม ก่อสร้างถาวรวัตถุจำนวนมาก จนมีความสง่างามจวบจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ท่านยังส่งเสริมการศึกษาพระภิกษุสามเณรและศิษย์วัด มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาทุกชั้นวัยมาด้วยดีโดยตลอด ปีพศ 2542 ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมวาจาจารย์ ปีพศ 2543 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระสมุฐานานุกรมในพระครูโสพลพิทักษ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองวัดโสภารามอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ปีพศ 2550 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูปทุมวรกิจ พระครูสัญญาบัตรเจ้าวาดวัดราชฉันโท เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2558 ท่านได้รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชให้มาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดชินวรารามวรวิหาร พระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่เป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของจังหวัดปทุมธานี เป็นวัดที่มีพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงบวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราช นะอดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรกทม โดยท่านได้เริ่มพัฒนาปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งพระอาราม เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2559 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมายุ 7 รอบ 84 พรรษา ท่านได้รับพระราชทานโปรดเกล้าตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ในราชทินานามที่พระมงคลวโรปการเจ้าคุณชำนาญ หลวงพ่อชำนาญท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาจากหลวงปู่สุรินทร์เรวโตลูกศิษย์สายท่านเจ้าคุณพระรามัญมุนีวัดบางหลวงอดีตเจ้าวาดวัดบางกุดีทอง หลวงพ่อชำนาญเป็นพระเชื้อสายรามัญที่สืบทอดวิทยาคมสายเจ้าคุณพระรามัญมุนี นับตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร เรียนวิชากับครูพระและครูฆราวาสมากมายและศึกษาคัมภีร์ตำราโบราณตามที่ครูบาอาจารย์ของท่านได้มอบไว้เรียนรู้อักขระขอมและภาษามอญพร้อมทั้งศึกษาพระเวทและ คาถาอาคมต่างๆจนมีความชำนาญสมชื่อ ทั้งนี้เป็นที่รู้กันดีในหมู่ลูกศิษย์ว่าขลังจริงๆวัตถุมงคลของท่านแสดงปาฏิหาริย์ช่วยเหลือคนมามากนักต่อนักทั้งลูกศิษย์ในประเทศและต่างประเทศ นี่คือประวัตินะคร่าวๆของหลวงพ่อชำนาญวัดชินวราราม หลวงพ่อชำนาญเนี่ยผม รู้จักท่านนานละ ตั้งแต่ผมทำงานอยู่หนังสือพิมพ์รายวันตอนนั้นเนี่ยท่านยังหนุ่มมาก ยังหนุ่มมากเลยนะปีนี้ท่าน53นะผม60นะผม60ท่าน53ผมเจอท่านเนี่ยเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้วคิดดูแล้วกันท่านอายุเท่าไหร่ ท่านยังหนุ่มมากผมทำนะเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์รายวันเนี่ย ได้มีโอกาสไปกราบท่านผมยังคิดเลยว่าพระองค์นี้เก่งจริงเหรอ นะยังหนุ่มอยู่เลยนะตอนนั้นนะครับนะผมก็ไปหาท่านแล้วก็ผมมีปัญหาในเรื่องการงาน นะตอนนั้นนะก็ไปหาท่านท่านก็เมตตาทำตะกรุดให้ผมเนี่ยยังอยู่เลยฮะเนี่ยผมยังใส่อยู่นะเนี่ยตะกรุดหลวงพ่อชำนาญเนี่ยฮะ ท่านเมตตาทำตะกรุดให้ผมนะให้ผมใส่ นะครับนะก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับนะทุกวันนี้นะหลวงพ่อชำนาญวัด บางกุดีทองตอนนั้นนะครับท่านอยู่วัดบางกุดีทองปัจจุบันเนี่ยท่านมาอยู่วัดชินวรารามพระอารามหลวง ท่านคิดดูแล้วกันนะครับนะการเป็นพระเนี่ย จากวัดลาดเนี่ยนะครับมาเป็นเจ้าวาดวัดหลวงเนี่ยไม่ง่ายฮะ นะไม่ง่าย นะส่วนใหญ่เนี่ย นะพระที่จะมาเป็นเจ้าวาดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นวัดหลวงแล้วก็มาเป็นเจ้าวาดวัดหลวงแต่ถ้าเป็นวัดลาดแล้วมาเป็นเจ้าวาดวัดหลวงเนี่ยโอ้โหอันนี้ยาก นะยากแต่หลวงพ่อชำนาญเนี่ย นะ พระผู้ใหญ่ท่านเล็งเห็น ว่าหลวงพ่อชำนาญสามารถจะมาพัฒนาวัดแห่งนี้ได้นะครับ เพราะว่าการที่จะมาสมภารเจ้าวัดจะมาพัฒนาวัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันไม่มีงบ วัดต่างๆเนี่ยจะบูรณะจะสร้างซ่อมแซมอะไรภายในวัดเนี่ยนะครับต้องเป็นพระที่มี นะมีบุญสัมพันธ์กับญาติโยม นะมีบารมีพอสมควรทีเดียวไม่งั้นเนี่ยยาก ขนาดวัดลาดเนี่ยวัดลาดเล็กๆวัดของนะของเจ้าวาดบางองค์อ่ะวัดของท่านเองแท้ๆเนี่ยยังหาปัจจัยมาทำวัดไม่ได้เลย ค่าน้ำค่าไฟยังหาไม่ได้ นี่บางวัดเนี่ยนะครับผมไปฟังมาบางวัดเนี่ยเจ้าวาดไม่มีปัจจัยจะมาจ่ายค่าไฟนะครับค่าไฟวัดอ่ะ นั้นการที่จะให้พระรูปหนึ่งเนี่ยนะจากวัดลาดมาเป็นวัดหลวงเนี่ย ผมบอกนะ ถ้าถามท่านน่ะ ถ้าไม่ได้เป็นพระบัญชาของนะพระเถระผู้ใหญ่นะผมว่าในใจท่านท่านก็ไม่อยากมาเพราะอะไรฮะ ท่านคิดดูอะวัดท่านเนี่ยได้รับการพัฒนาไปเยอะแยะแล้วท่านก็อยู่แบบนะคือมีชื่อเสียงแล้วนะอยู่ที่วัดก็สบายแล้วถ้าให้ไปอยู่วัดที่ใหญ่กว่า แต่ว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีอะไรต้องไปพัฒนาใหม่หมดเนี่ยผมบอกโอ้โหตรงนั้นเหนื่อยนะ เหนื่อยนะครับ แต่หลวงพ่อชำนาญท่านก็ทำได้อะแล้วทำได้ดีด้วย นะตอนนี้วัดชินวรารามก็พัฒนาไปได้เยอะทีเดียวนะครับนะวัดชินวรารามพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับนะดูฮะนะหลวงพ่อชำนาญบารมีท่านดีไหมล่ะ นะบารมีท่านดีนะครับแล้วเรื่องของ นะ เรื่องราวของท่านเนี่ยถ้าดูในออนไลน์นะ ถ้าดูในออนไลน์เนี่ยท่านจะไม่หวือหวานะ หลวงพ่อชำนาญท่านจะไม่หวือหวานะจะไม่มีเรื่องราวอะไรที่มันอยู่ในออนไลน์แบบหวือหวาหวือหวาไม่มีอ่ะมีแต่ท่านน่ะนะแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยนะครับ นะท่านเป็นพระที่ไม่มีอะไรที่มาตำหนิติติงท่านนะแล้วท่านก็ไปของท่านอย่างเงี้ยนะไปของท่านอย่างเงี้ยคือไม่เหมือนเกจิบางองค์ที่ขึ้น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 นะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นเงี้ยแต่ของท่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ย ถ้าไปถามตอนเนี้ยนะถ้าคนไม่เล่นพระเนี่ยหรือแฟนรายการผมเข้ามาใหม่เนี่ย ผมบอกว่าหลวงพ่อชำนาญเนี่ยท่านมีชื่อเสียงนะท่านดังหลายคนจะทำหน้าทำตาเฮ้อ ใช่เหรอ ท่านมีชื่อเสียงเหรอ ท่านดังเหรอเพราะว่านะในออนไลน์เนี่ยผมบอกว่าการรู้จัก ผมว่ายังไม่เยอะ ยังไม่เยอะเพราะว่าหลวงพ่อชำนาญท่านดังเนี่ยนะตอนที่ท่านดังเนี่ยผมเชื่อว่านะท่านก็ดังมายาวนานเหมือนกันน่ะ30 ปีท่านคิดดูแล้วกัน ท่านดังมา30 ปีตอนนี้ท่านอายุ53ลบไป30อ่ะท่านดังตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ ตอนนั้นเนี่ยนะหนังสือพระนะนิตยสารพระเนี่ยนำเสนอเรื่องราวของท่านนะ หลวงพ่อชำนาญท่านเป็นสายมอญ นะเป็นเกจิสายมอญนะครับรามัญนะสายรามัญ นะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะทีเดียวโดยเฉพาะชาวต่างประเทศนะตอนแรกเนี่ยท่านได้ทำนะพระพรหมไว้ที่วัดบางกุดีทองเนี่ยมีพระพรหมองค์ใหญ่อยู่นะสวยด้วยชาวต่างประเทศมากราบไหว้ขอพรกันเยอะนะ